สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้าวันนี้ก็มาพบกับมามี้ Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะ ในเช้าวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้มามีก็มาอัปเดตราคากลางข้าวเปลือกเหมือนเช่นเคยนะ จะบอกว่าแรงได้อีกทุกคนนะขึ้นได้อีกนะคะ เปลือกเจ้าเอยข้าวเหนียวเอยนะหอมมะลิปทุมธานีก็ปรับขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะนะคะ วันนี้เปลือกเจ้าสุดๆเลยนะคะ บวกมาเจ็ดร้อยนะคะนะสำหรับบางพื้นที่เดี๋ยวมามีก็ไล่เรียงไปแต่ละจังหวัดนะคะสำหรับวันนี้นะใครยังไม่กดไลค์กดแชร์ฝากด้วยนะคะ ชาวนาคนนี้จะได้มีแรงมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะฝากช่องน้อยๆด้วย อย่าลืมร่วมกันคอมเมนต์นะทุกคนค่ะเห็นราคาข้าวช่วงนี้ คาดว่าแนวโน้มปีนี้ราคาจะดีนะทุกคน ชาวนาเราก็นะเร่งทำผลผลิตออกมาให้ดีให้มีคุณภาพเนาะมาค่ะทุกคนเดี๋ยวมาดูรายการแรกกันเลยค่ะข้าวเปลือกเจ้านาปรังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ จังหวัดนครสวรรค์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดพิจิตร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ขออภัยค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา ห้าร้อย บาทจากเมื่อวานค่ะ จังหวัดกำแพงเพชร หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท จังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดพิษณุโลก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท จังหวัดสุโขทัย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา เจ็ดร้อย บาทค่ะ จังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดสุโขทัย หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สามร้อย บาทค่ะ จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท จังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาทค่ะ จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกหอมมะลิค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ จังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท จังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาทค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท จังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดยโสธร หนึ่งหมื่น สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาทค่ะ จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ รายการต่อมาค่ะข้าวเปลือกปทุมธานีนาปรังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ จังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สี่ร้อย บาทค่ะ จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาทค่ะ จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สามร้อย บาทค่ะ จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสามพัน บาทค่ะ รายการต่อมาข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อย บาทค่ะ จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาทค่ะ จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทค่ะ รายการต่อมาค่ะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก นะคะ จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดมุกดาหาร เก้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท รายการต่อมาเป็นรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละน้ำปรังค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สามร้อย บาทค่ะ จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทค่ะ ทุกคนค่ะมามีได้นำเสนอจบลงไปแล้วนะทุกรายการค่ะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากกรมการค้าภายในขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ อย่าลืมร่วมกันคอมเมนต์นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี Oscar ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ เรื่องราวใหม่ๆจากมามี Oscar นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ บ๊ายบาย